ใช่แล้วเหรอครับในวันนี้เราอยู่กับ map ที่มีชื่อว่า Vox Seas กันครับผม map มัน ก็เป็นแนว วัน พี นะครับ โอเค แล้วเข้าไปดูกันในเกมดีกว่าว่า gameplay จะเป็นยังไง นี่ครับผมนี่เลย โอ้โหโคตรจะเท่เลยอะครับ มีอะไรนะ ให้เลือกฝั่งของโจรสลัดหรือ pirate แล้วก็ทหารเรือมารินฟอร์ดแน่นอน ผมอะเป็นสาวกโจรสลัด ใช่ผมผมต้องเลือกโจรสลัดอยู่แล้วครับผมไปเลยโจรสลัด อืม ผมรู้สึกได้กลิ่นอาย Blox Fruits จากเกมนี้ครับ จากเกม Vox Seas อะ Blox Fruits เผ่าที่กูไม่ชอบที่สุดนะครับ ก็คือเผ่ามนุษย์เงือก อืมถึงมันจะว่ายน้ำได้ก็เถอะ มันจะว่ายน้ำว่ายน้ำได้ว่ายน้ำไว ว่ายน้ำได้ตอนมีผลผลปีศาจ แต่คือผมก็ไม่ชอบเหมือนเดิมอะมันมีขี้แบบไม่ชอบขี้แบบอยากได้เผ่ามิงอะเผ่ามิงเออเผ่ามนุษย์ก็ได้เอาเผ่ามนุษย์รีได้ปะ รีใช้กี่ระวังโอ้โหห้าสิบพี่นายยิ้มผมรับคุยหน่อยค่ากี่ตัวให้ค่าห้าตัวพี่พี่นายยิ้ม พี่รักยิ้มชิบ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 เป็นไงความเก่งนี่มันอะไรกันชิบนี่ แย่งกันได้ปะแย่งแย่งแย่ง แย่งไม่ได้ปะ เป็นไงเป็นไงโอ้โหผม คุณคิดว่าใครจะตายเอา ฮึบโอ้โห กูตายเยี่ยมเอาจริงๆนะครับผมผู้ชมคือเอาจริงๆอ่ะเกมเนี้ยผมคิดว่าผมคิดว่าเลเวลมันขึ้นแบบมันขึ้นง่ายมันขึ้นง่ายกว่าเกมเกม Blox Fruits เยอะเลยกว่าเกมอื่นเยอะเลย คือเมื่อกี้ผมฆ่าฆ่า ฆ่าเอ่อทำ quest แค่หนึ่งหนึ่งรอบอะเลเวลผมขึ้นสอง คุณคุณดูผมไม่ได้ใช้คูณสองด้วยแต่เลเวลแต่เลเวลผมขึ้นอย่างเยอะคุณคิดดูซื้อดาบติดตัวด้วยแล้วกันนะครับ เผื่อเผื่อได้ใช้ในอนาคต ดาบสุดเท่เนี่ยคาตานะห้าร้อยเมลี แล้วก็คาราน่ะซื้อคาราด้วย ห้าร้อยหนึ่งพันเมลีรวมกัน ไม่รู้อ่ะซื้อไว้ประดับแต่งเฉยๆไม่มีอะไรหรอกแค่อยากใช้ โคตรเท่ มันเท่เกินอ่ะ นี่อ่ะตัวเรามาถึงควงแบบหล่อเท่ smart น่ะเออ ทำไมตอนฟันต้องพุ่งเหมือน Blox Fruits ด้วยวะไม่เข้าใจ ทำไมทำไมพี่ทำไมต้องพุ่งเหมือน Blox Fruits ด้วยอีดมาเทียบท่าเกาะแบบสมบูรณ์อะไรอะพอมาก่อนนี้แล้วมันมืดทันทีเลยวะพอมาก่อนนี้แล้วมันมืดทันทีเลยคุณผู้ชมคือ โหดีที่ไม่มืดแบบมองอะไรไม่เห็นเออดีที่มืดแบบนี้ คือคืออ๋อ quest นี่ค่ะอ๋อจุด save ขอ save ไปหน่อยแล้วกัน อันนี้ไม่ใช่คุณลุงคาวบอยอันนี้ เด็กน้อยน่าเศร้า อันนี้คือ อ๋อตะเกียงตะเกียงนะครับ รับหน่อยเด้อ โห เนี่ยเลเวลยี่ห้า ต่อไปตั้งเลเวลเท่าไหร่ยี่ห้าห้าสิบ ห้าสิบเจ็ดห้าโอเค มันเลเวลยี่ห้าเหมือน Blox Fruits เออมันเหมือน Blox Fruits เลยอะครับผมนี่หรอ ตีกับหมาป่าตรงนี้หรอโอ้ยโอ้ย เฮ้ย damage มัน ต่อทียี่สิบอะถือว่าแรงนะแรงแรงถือว่าแรงเลยนะคุณผู้ชม แต่ก็ไม่ขนามือพี่หรอกไอ้น้องเจไอซ่าตกหมดแต่ตอนนี้เริ่มเจ็บแล้ววะเริ่มเจ็บแล้วเริ่มเจ็บแล้วครับเนี่ย คือเลเวลมันขึ้นง่ายมากแป๊บแป๊บผมเลเวลยี่สิบหกแล้วอะ ขึ้นโคตรง่าย stat point อะได้โคตรง่ายเลยครับอืมง่ายจริงอันนี้ผมยอมรับเกมนี้ได้ stat ง่ายมากตอนนี้ผมอยากได้ปืนอะเอาไว้ป้องกันตัวเอ้ยเอาไว้ยิงระยะไกลป้องกันตัวบ้านนี่ดิมันก็ต้องป้องกันตัวอยู่แล้วผมพูดเหมือนแบบ ไม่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 ได้สู้อ่ะจะไม่ได้สู้อ่ะเออพี่พี่ต่อให้ลุมเลย พี่ต่อให้ลุมเลยประมาณสี่ตัวมามามาโอ้โอ้โอ้กูขอโทษขอพี่ผมขอโทษ โดนลุมก็เอาผมไม่อยู่อ่ะดูผมเก่งขนาดไหนมาครับคุณผู้ชมได้เวลาไปตีคิงกอริลล่ากันครับอยู่ตรงนู้นใช่ไหมฉันรู้ว่าแกอยู่ตรงนู้นผมอยากตีกับคิงกอริลล่ามานานแล้วเอ้ย อะไรอ่ะไม่ใช่คิงกอริลล่าไม่ได้อยู่ตรงนี้อยู่ตรงไหนวะเอ้ยสักที่อ่ะเดี๋ยวลองไปหาดู นี่คืออะไรอ่ะ คนสุ่มผลปีศาจเหรอ เอ้ยใช่ใช่ใช่คนสุ่ม คนสุ่มผลปีศาจ มามามาผมจะได้อะไรครับผมมาโลกันรีโลรีโล เอาเป็นว่าเราหยุดเรื่องสุ่มผลแล้วไปตีหมาป่าดีกว่าครับนี่ นี่ไอ้โอ้ยโอ้ยเหี้ยราชาหมาป่าอันนี้ราชาหมาป่าอันนี้ต้องราชาหมาป่าโอ้โอ้โอ้ยราชาหมาป่ากูโอ้โหอันนี้ราชาหมาป่าหมาอันนี้หมาป่าจริงไหม อันนี้ werewolf จริงไหม มัน มันมันมันใช้ดาบใส่ผม มันใช้มันฟันดาบ ราชาหมาป่าจริงไหม ราชาหมาป่าจริงไหม เฮ้ยมีคนมา newbie มา newbie ไม่ต่างจากกูเลย newbie เหมือนกันเพื่อน เราเป็นพี่น้องกัน เพื่อนพี่น้องกัน แต่ทำไมมันมาทางนี้อะหรือมันไม่รู้วะเออคงไม่รู้แหละอ่ะถอยเรือถอยเรือไปแล้วครับถอยเรือไปแล้วตอนนี้เขาจากจากจาก จากจากก่อนนี้ไปแล้วครับเขาจะไปไหนต่อเราเราก็ยังไม่รู้ว่าเขาจะไปไหนต่อแต่เขาแล้วเขาก็วาร์ปหายไปแล้วครับผม ตอนนี้เขาหายไปไหนก็ไม่รู้ แล้วเขาโดนเจ้าทะเลจับไปกินวะ เป็นไปได้ตุ้มอืม skill แม่งโคตรขี้กากอะ ใช้ skill แล้วแล้วเราโดนตีเองอะคุณผู้ชมคิดคิดดูใช้ skill แล้วโดนตีเองอะ ตุ้ม มันต้องใช้ตอนมอนจะตายแล้วเออมันจะคุ้ม เรียบร้อยแล้วครับตอนนี้ผมเลเวล หนึ่งร้อยเป็นที่เรียบร้อยแล้วได้เวลาไปเกาะต่อไปเกาะต่อไปเกาะอะไรเดี๋ยวเอาเข็มทิศก่อน เข็มทิศนำทาง no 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 ยังไกลเลยวะยังไกลเลยเออตอนเราขับเรือไปไปเกาะนู่นเดี๋ยวเรามาดู setting บ้างดีกว่าคือมันมีส่งของขวัญด้วย inbox อืมส่ง inbox มา แล้วก็เป็นสัตว์นะครับ stat แล้วก็อันที่สองก็เป็นพวกอาวุธ melee อ่าอาวุธ melee ผลปีศาจแล้วก็บาบาเฮ้ยอันนี้คืออะไรหนังสัตว์หนังหมา หนังหมา หนังหมาจริงๆเออมันหนังหมาจริงๆนะเว้ย Wolf Leader หนังหมาเรื่องนี้เป็นผมคิดว่าน่าจะเป็นการสร้างกิลด์เออใช่สร้างกิลด์มันก็เขียนอยู่อะกิลด์ เชิญเพื่อนมีการเชิญคนเข้ากิลด์แล้ว ตรงนี้ก็เป็น leaderboard นะครับ อือหืออื้อหืออันนี้คือเงินเงินสูงสุด มีเงินประมาณ สี่สิบเอ็ดจุดเจ็ด เอ็ม เอ้ยไม่ใช่เงินสิ น่าจะเป็นค่าหัวมากกว่าครับผมน่าจะเป็นค่าหัวมากกว่าค่าหัว ทำไมมันเยอะจังมันต้องเป็นเงินสิไม่รู้วะ อืมเออค่าหัวก็ได้เอาค่าหัวก็ได้เพราะถ้าเงินแม่งมีคนเป็นแสนแล้ว อันนี้คืออะไรอ่ะ Coming soon ร้านค้ากำลังมาเร็วๆนี้ ตัวนี้เป็นการ ally ปาร์ตี้สร้างปาร์ตี้นะครับผมสร้างปาร์ตี้ เหมือน ally อ่ะปกติอ่ะสร้างพันธมิตรอันนี้ก็เป็นโค้ดนะครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะอะไรอ่ะหีบ อะไรอ่ะหีบหรอ ได้เงินสามร้อยสามร้อยยี่สิบแปดเอ้ยสามร้อยเก้าร้อยยี่สิบสามครับผมโอ้ยกูพูดอะไรเนี่ยอย่ามาตีอย่ามาจี้จานให้มันมากมายอย่ามาจี้จานให้มันมากมายนะนี่คืออะไรวะซิดาบเหรอแรเป็นละดาบลาดแรโอ้โหห้าพัน พี่มึงผมมีอะไรขายดีเฮ้ยอันนั้นอะไรอ่ะอันนั้นอะไรอะวะ เฮ้ยเฮ้ยนี่มันกองไฟอะไรอ่ะพี่ขายอะไรเออ เต็บ อะไรอ่ะกี่บาท สามหมื่น พี่ขาย Dark Step โอเคผมเก็บเงินสามหมื่นขาดตอนนี้ขาดประมาณเจ็ดพันเจ็ดพันกว่าๆนะครับผม ไม่ไม่สิตอนนี้ขอขาดประมาณหกพันกว่าผมจะได้ Dark Step โอเคเก็บเลยรีบเลยรีบเลยมันอยากได้ Dark Step แบบขาขาไฟซันจิอ่ะเออขาไฟซันจิอะไรอย่างงี้โคตรเท่ smart ปรับเปียวเลย โอเคครับตอนนี้ผมก็เงินครบเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับตอนนี้เงินครบสามหมื่นแล้วได้เวลาไปซื้อ Dark Step มานะ Dark Step จะเป็นยังไงก็ลองไปดูโหหนุ่มหน้าหนุ่มหน้าหวานเออหนุ่มหน้าหวานยิ้มเลยยิ้มแฉ่ง อืมฮึอืมยิ้มแฉ่งนี้ นี่ เท้าไฟซันจิสุดเท่เฮ้ยท่า spin อะไรนะ spinning spinning race razor kick โอ้โหโคตรเท่ มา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 ดูกันนะจะเป็นยังไงเดี๋ยวล่อล่อมาลงกันชึบ ดูเวลาอืมเฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์คอปเตอร์โซนเฮลิคอปเตอร์ ถามว่ามันก็ดีไหมเออดีหนึ่งสองสาม มันตีแรงนะสี่ฮิตตายอ่ะปกติอ่ะผมใช้หมัดธรรมดามันปกติอ่ะหลายฮิตมากแต่อันนี้ใช้ประมาณสี่ฮิตอ่ะ แต่ผมแนะนำอย่าไปใช้ skill หนึ่งเลยแม่งมันมันเสียเวลามากเสียเวลาจริง skill หนึ่งโคตรเสียเวลาเลย กว่าจะฆ่าได้หนึ่งตัว กว่าจะฆ่าได้เสียเวลาชีพหายในเวลาสู้กับลิงป่าเอ้ยโจรป่ามาโอ้โห อืดอืดอืดใช้ได้ผมตีประมาณกี่ฮิตวะ หนึ่งสองสามสี่ห้าอืดอืดมากตีสี่ฮิตมันกากเหมือนกันอ่ะ เออผมไปชดแม่งขี้กากเหมือนเดิมขี้กากเหมือนพวกนั้นเลยเป็นโจรสลัดอ่ะ เป็นโจรสลัดข้างหลังขี้กากเหมือนโจรสลัดข้างหน้าเลยนี่ไงครับนี่ไงนี่ไง เฮ้ย ผมผมเพิ่งเห็นผมเพิ่งเห็นสังเกตเออถ้าเดินแบบหล่อเท่เออ มึงจะมาทำไมมึงไม่เกี่ยวมึงไม่เกี่ยวกูจะสู้กับ พี่ จะสู้กับตัวตลกบาร์กี้ ทำไมหน้าตามันดูไม่เท่เหมือน โอ้เหมือนใน trailer เลยโอ้ เอาจริงนะครับคุณผู้ชมบอสแม่งโคตรขี้โกงอ่ะโคตรโหดโคตรขี้โกง คือถ้ามันใช้ดาบหรือใช้อะไรอย่างอื่นอ่ะ ถ้ามันใช้ดาบหรือใช้หมัดโอเคผมเพราะว่าถ้ามันใช้ดาบอะแต่นี้มันใช้มันใช้ผลปีศาจด้วยซึ่ง skill ผลปีศาจมันเป็น skill แบบ โคตรขี้โกงอะโอ้โห มันขี้โกงจัดเลยกูไม่สู้แล้วโอ้ขี้โกงเกินขี้โกงเกินไปรับไม่ได้นะครับตอนนี้เราเวลหนึ่งร้อยเจ็ดห้าเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมตอนนี้เราอยู่เกาะทะเลทรายใช่ตอนนี้เราอยู่ เราอยู่เกาะทะเลทรายลืม save save หน่อยครับ โอเคโอเคเสียงปกติแล้วก็รับ quest มาโห ผมตีประมาณสี่ฮิตใช่ปะหนึ่งสองสามสี่โอเคผมตีประมาณสี่ฮิต เนี่ย skill นี้แม่งไม่ต่าง skill เองไม่ต่างอะไรกับกับ skill Z เลยครับ ตีแบบลีลาเหมือนเดิมอะตีตีแบบลีลาเหมือนกันนะครับผม ตีแบบลีลาเหมือนกันเหี้ย damage ตอดเหมือนแบบ ไว้ stun อะไว้ตอดอะไม่ได้เอาไว้สู้ครับไว้ตอดเออ skill ไว้ตอดคือ damage แม่งเบาชิบหาย ผมบอกเลยผมขอไม่ทนกับการนั่งไล่ต่อยมอนละผมจะไปหาปืนครับ ใช่ผมจะไปซื้อปืน ปืนมันอยู่เกาะกลางใช่ไหมเท่าที่ผมรู้อะเท่าที่ผมรู้ก็คือปืนตอนนี้มันขายอยู่เกาะกลางนะครับซึ่งเกาะกลางอยู่ตรงไหนของ map ผมก็ไม่รู้นะครับ นี่ครับนี่ครับใช่เกาะกลางไหมนี่ใช่เกาะกลางไหมผมคิดว่าใช่ไปดูกันไปดูกันว่ามันใช่เกาะกลางหรือเปล่า เออใช่คอนคอนเทรลทาวคอนเทคคอนเทคทาวนี่ นี่นะครับเกาะกลาง save ไหมไม่ save ครับ นี่สวัสดีครับพี่เอ๊ะอันนี้คืออะไรอ่ะ คาเฟ่อันนี้คือ ซื้ออะไรได้พี่พี่ชายขายอะไรหรอ อ๋อ เป็นการสุ่มเผ่านะนะครับผม ใช้ fragment ได้ ใช้หนึ่งพัน fragment ในการสุ่มเผ่า เออ เจ๋งเจ๋ง <gasps> ผล ผลอะไรวะ ไพดิ้งผลอะไรอะ ผลกิโลเหรอ ใช่ผลกิโลหรือเปล่า ผมคิดว่าใช่นะ มันกระโดดหนึ่งหนึ่งปังปังเนี่ย เราเรามาสุ่มผลกับเอเลนเยเอ้ยไม่ใช่ เดี๋ยวเรามาซื้อปืนกับเอเลนเยเกอร์ดีกว่าสลิงสลิง นี่หมื่นหมื่นห้าร้อย นี่นะครับ ได้แล้ว ปืน สุดแจ่ม นี่นะครับ ชิบหืม ปังปัง โคตรเฟี้ยว คือตอนสุดท้ายถ้ามันกระโดดตีลังกายิงอ่ะ แล้วก็กระโดดตีลังกาโคตรจะเท่เลย ผมซื้อ slingshot ด้วยแล้วกัน นี่ นี่ แล้วก็เอานี้อีก มัดแคท เอ้ย ใช่ป่าวะ มันมีปืนอยู่สามอันนะครับผม ที่ผมซื้อไปก็มี slingshot เป็นหนังกระติก แล้วก็ปืน sniper musket แล้วก็ปืน slingshot เฮ้ย ฟรินฟรินล็อกเออ flintlock เป็นปืนพกสุดโหดกระโดดขี่เป็ดนะครับ เดี๋ยวลองเอาปืนไปฟาร์มดู มันจะโหดหรือเปล่า เดี๋ยวผมขอ warp กลับบ้านแป๊บนึง ใช้เวลาประมาณสามวิเพื่อการ warp กลับบ้านนะครับ เฮ้ยห้าวิดิห้าวิในการ warp กลับบ้านนะครับ ชืบนี่ มาลองลอง test ปืนนะครับผม ลอง test ปืน แรงปะ เอาจริงนะ ถ้ามันแรงอ่ะ มันก็บ้าแล้ว ไม่ไม่ได้ up อะไรอ่ะ เตะเตะเตะก้านคอ ผมมีปะ stat อะ มีปะ มีอยู่สิบแปด up ลอง up ปืนไปดิสิบแปด damage จะแรงหรือเปล่า พี่ damage เหมือนขี้เลยอ่ะ โคตรเบาเหมือนตอดอ่ะ เออฟาร์มอันนี้ฟาร์มตีนไปก่อนแล้วกัน ฟาร์มเท้าเซนจิเดฟสเตปไปก่อนแล้วกัน ผมได้เงินเข้า inventory ว่ะ โกเข้า inventory เมื่อกี้มันบอก โอ้ยโอ้ยโอ้ยไม่ใช่ นี่ไง เอาไปขายได้ปะวะ แบบขายได้เงินพันล้านอะไรอย่างงี้ โอ้ผมเกือบตาย โคตรโหด ไม่น่าล่อมารวมกันเลย เดี๋ยวเรามาลองใส่โค้ดใหม่ครั้ง อันนี้เป็นโค้ดล่าสุดนะ bug fix สี่โอเค ใช้ได้นะครับ bug fix สองล่ะ เหมือนจะได้นะครับ แล้ว bug fix หนึ่งอ่ะ ไม่ได้นะครับ ใช้ได้แค่สามโค้ดนะครับผม เดี๋ยวเรา เออ ผม re stat ลอง re stat หนึ่งครั้งไม่รีแม่งเลย up คนละครึ่ง อ่า อันนี้ประมาณสองร้อยร้อยร้อยเก้าเก้าแล้วกันร้อยเก้าเก้านะครับ ปืนร้อยเก้าเก้า แล้วก็อันนี้ก็ร้อยเก้าเก้าลองดู damage มันจะแรงขนาดไหนผมอยากรู้ ปึ้ง โอ้โห damage แม่งไม่ต่างอะไรจากขี้หมาเลยอ่ะโคตรเบาพี่ ยิงแม่งโคตรเบาเบาเบาจริงครับคุณผู้ชม เดี๋ยวลองอีกครั้งนี้ ครั้งนี้เอาประมาณ ร้อยหกสามเลย อืม damage จะแรงหรือเปล่า อุ้ย อุ้ย มึง damage เบามากอ่ะ มึง damage เบามาก อุ้ยเดี๋ยวกิน เออลองกินดิ มันอาจจะอร่อยก็ได้ อืม ตอนนี้ผมได้ใช้ผลปีศาจไปเรียบร้อยแล้วครับ โคตรอร่อย บอกเลยชื่นใจ โคตรขี้กากอ่ะ ปืน ปืนมันกากมาก ผลกิโล ใช่กิโลใช่ไหม ไม่รู้อ่ะ คือปืนมันเหมือนจะแรงนะเว้ย แต่มันก็ กากอ่ะ เหมือนจะโหดแต่ก็กากอ่ะ คุณผู้ชมนึกออกปะผมเปลี่ยนเปลี่ยน stat ดีกว่า เปลี่ยน stat ไปใช้ melee เหมือนเดิม ปืนมันเหมือนจะโหดนะเว้ยคุณผู้ชม แต่แม่ง เนี่ย คือตอนนี้ผมมารวยแล้ว เอาทองไปขายได้เลย ทองขายขายได้เป็นล้านเออ ผมว่าผมลองไป fight กับบอสใน ของเกาะทะเลทรายดูดีกว่า เออ อาจผมจะแบบสู้ได้ก็ได้ใครจะไปรู้นะครับ สู้กับใครนะมันชื่อว่าอะไรนะ ชื่อว่า ฟาโร ฟาราโอ ฟาโรเออฟาโรก็ได้ น่าจะอยู่บนนี้แหละ ผมคิดว่าฟาโรก็น่าจะอยู่บนนี้แหละครับ มันต้องอยู่ข้างบนดิฟาโรอ่ะมันสูงส่งอ่ะ สูงส่งไม่ใช่หรอ แต่สูงส่งจะโดนผมตบอ่ะ ก็อีกเรื่อง โอ้ ฟาโร คิดว่าสูงส่งแล้วจะคิดว่าจะอยู่รอดหรอ อยู่รอดปลอดภัยหรอ คิดว่าจะโดนตบเปล่าคิดว่าจะโดนตบเปล่า ถ้ามันใช้ skill ไม่ได้ก็คือผมชนะ อืม ถ้ามันใช้ skill ไม่ได้ โอเค ชิวๆแล้วครับ ง่ายกว่าบอสหมาป่าอีกอืมเอาจริงครับ ง่ายกว่าบอสหมาป่ากับบาร์กี้ คือบอสฟาโรห์มันใช้ skill ไม่ได้ ส่วนบาร์กี้บอสบาร์กี้บอสหมาป่าแม่งใช้ skill ได้ skill แม่งโคตรขี้โกงมันตีระยะไกล โอ้โห skill หมาป่าก็ล็อก สู้ได้ก็บ้าแล้ว เออ โอเคครับคุณผู้ชมตอนนี้ผม level up แล้วได้เวลาไปเกาะต่อไปครับเกาะต่อไป ชี้ไปไหน ชี้ไปไหนวะ ไม่รู้วะ เดี๋ยวไปดูเกาะต่อไป โอเคเกาะต่อไปอยู่ตรงนั้น ผมว่าผมจะไปสุ่มผลอีกผลอีกทีเลยนะ ไปไปรอบนี้ก็คือผมจะไปสุ่มผลด้วย ว่าผมจะได้ผลอะไรคุณคุณผู้ชมคิดว่าผมจะผมจะได้ผลอะไรอ่ะ ผมขอผลดีๆแค่นั้นแหละ เอาผลสายโลเกียก็ได้ผิดผิดผิด คือผมอยากได้ผลสายโลเกียทำไมถึงผมอยากได้ผลสายโลเกีย ก็คือผมจะได้สะดวกกับการฟาร์มไหมฟาร์มแล้วมอนมันตีผมไม่เข้าอะไรเงี้ยเออมันน่าจะดีมากเลยนะ มาครับ ตอนนี้ผมถึงเกาะกลางแล้ว ผลได้เวลาไปสุ่มผลครับคิดว่าผมจะได้ผลดีหรือผลร้าย มาพี่ใช่ไหม dealer fruit เอ้ยอันนี้ reset start นี่หว่า พี่ใช่ไหม พี่ใช่ป่ะ ใช่ป่ะ จุดจุดจุด สองชั่วโมงป่ะ random สี่หมื่นเก้า สุ่มได้หนึ่งครั้งมา โรโลโลรีโลผมจะได้กี่รีโลผมจะได้โลอะไร โลอะไรขอโลเกียไอ อันนี้โลอะไรโลโลโล อะไรเนี่ย เฮ้ยมึงให้โลอะไรกูมาเนี่ย ผลอะไรอ่ะผลบาร์กี้เหรอไม่รู้อีทไปเลย อ้าว โอ้ยผลอะไรเนี่ย ผลดีดีไว้ผลเบสอ๋อผลเบสเอ้ยผลที่บาร์กี้ใช้ดีนะครับดีนะครับ ผลนี้ผลนี้ถือว่าเป็นผลดีแต่กูอยากได้สายโลเกียโอ้เอ้ยคุณผู้ชมอันนี้ก่อนน้ำแข็งใช่ไหมเนี่ยเฮ้ยก่อนน้ำแข็งก่อนหิมะโมเดลสวยมาก โมเดลก่อโคตรสวย คุณดูนี่ดิตึกโคตรแฟนตาซีอ่ะก่อวาปูที่วาโปมาอยู่ใช่ปะฟอร์ฟอร์แลนด์เฮ้ยที่วาโปมาอยู่โอ้โหผมยอมรับเลยโมเดลหลายอย่างในเกมนี้สวยสวยมาก สวยจริงแล้ว เอ็น พี ซี นั่งด้วยโคตรเท่นั่ง act อย่างเท่เลยพี่ พี่เกมนี้เท่จริงโมเดลแต่ละอย่างผมชอบด้วย โมเดลแต่ละอย่างมันเท่มาก เท่ smart มาก I love เลย I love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  ตีแทบไม่เข้าเลยครับผมอ๋อกูว่าแล้วทำไมกูตีแม่ง ทำไมมันอึดจัง กูผิดทางแล้วกูต้องฟาร์มตรงไหนอะ อ๋อตรงนี้โอ้ยโง่เอ้ย ใช่เหรอ ผมต้องฟาร์มตรงไหนวะ เฮียกูกูกูไม่รู้ละเฮ้ยเพื่อนผมต้องฟาร์มตรงไหนพี่พี่พี่ พี่ พี่ฟอสเซนผมต้องฟาร์มตรงไหน bro bro ฉันต้องฟาร์มตรงไหนมันทำให้ผมนึกถึงเกนชินได้อะเออแบบแบบเนี้ยทำให้ผมนึกถึงเกนชินเลยไอ้ภูเขาน้ำแข็งอะ เฮ้ยอันนี้คืออะไรอะ เอ้ยอันนี้ แรลลี่เวอร์ชั่น ไม่ไม่น่าใช่แรลลี่อันนี้มันชื่อว่าอะไรนะใน Wind Breaker เออไอคนไอที่มันเป็น มันโหดผมจำชื่อไม่ได้หัวขาวๆ Wind Breaker ชัวร์ นี่เหรอโหพี่มึงฟาร์มไกลเกิน บางทีควรฟาร์มข้างหน้าแต่อันนี้ให้ฟาร์มหลังเฉยฟาร์มไกลเกินพี่ชาย พี่ชายแขะพี่ชายเป็นอะไรกับหลังปราสาทปะเนี่ย quest แรกฟาร์ม quest แรกของเกาะน้ำแข็งของเกาะ Frozen ฟาร์มด้านหลังนะครับเพราะว่าผมอัพแสนดีกว่าตีแทบไม่เข้าแล้วนะ ร้อยยี่สิบไปเลย ตึงตึงตึงเปี้ยตึงเปี้ยนี่ ตีที่หนึ่งสองสามสี่สี่ฮิตนะครับคุณผู้ชมตอนนี้ผมเพิ่งสังเกตคือผมได้ skill C แล้วนะครับผมเรามาดู skill C กัน อ๋อ skill C คือการทำให้ขาติดไฟนี่เองครับผม เอาขาลุกไฟแบบร้อนๆเลย ขาลวกอ่ะ แบบเตะทีมีต้ม เอาไปทอดได้เลย อันนี้ตัวอะไรวะ ตัวอะไรอ่ะ ผีน้ำแข็งใช่ไหม เราผีน้ำแข็งไปทอดอ่ะ เออ เราผีน้ำแข็ง คนน้ำแข็งไปทอดอ่ะ อะไรเงี้ย แต่ skill คูณ skill แบบ อย่างไวอ่ะ คุณผู้ชม ไวมาก ดับไวมาก เท้าไฟ เท้าไฟนี่กระจอกจริงๆ ดับโคตรไว ไว นี่ไฟสึไฟ ไฟแบบ ไฟกี้ปะเนี่ย อ๋อ มันเย็น มันเย็น มันเย็นครับ อยู่ที่เกาะหิมะมันเย็นเลยดับไว ไม่น่าเกี่ยว โอเค พอเลเวลเจ็ดสิบห้าแล้วครับ ได้เวลาไปฟาร์ม quest ต่อไปก็คือ quest กับไอ้หนุ่มหน้านี้กับ เบคอน เอ๊ะ ไม่ใช่เบคอนสิ ใครวะ ไอ้หนุ่มหัวแดงครับ ไอ้หนุ่มหัวแดง แต่แต่ไอ้หนุ่มหัวแดงไปแล้ว ไม่ต้องแย่งกันแล้ว มันตามผมมานี่เลยเหรอวะ ตีสิบประมาณสี่ฮิตมันตาย มอนตายครับ หนึ่งสอง เหมือนกูแย่งอ่ะ หนึ่งสองสาม เหมือนกูแย่งมันอ่ะ เหมือนกูแย่งมัน กูแย่งมันชัดๆเลยอะเฮ้ยเพื่อน อย่าตีกัน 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 อย่าตี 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 อย่าตีกันเด้อ กูบอกอย่าตีแต่กูตีเขาตายอะไรของกูวะเนี่ย
กูแค้นตรงนี้นะมึงทำให้กูเป็นแบบนี้
เฮ้ย จะเอาแบบนี้ใช่ไหมฮะ อืม เบด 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 ปิง โอ้โห damage ตึงเปียนะเนี่ย ไอ้หนุ่ม ไอ้หนุ่ม ตึงนะเนี่ย ตึง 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 เฮ้ย damage ใครแรงกว่ากันอ้าว อ้าว อ้าว ผมมีปืนนะพี่ ผมมีปืนนะพี่ อ้าว โอ้ย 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 ผมมีปืนนะพี่ พี่ชาย ผมมีปืนนะพี่ชาย พี่ชายจะเอายังไงกับคนมีปืนอะ อืม เบด ผมมีปืนนะพี่ชาย ปัง นี่ขี้แตกเป็น เป็นไงล่ะ เป็นไง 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 โอ้โห อือหือ อือหือ เป็นไง พี่ชาย ตาย ติ๊ง ปัง ยิง ยิงทีขี้แตก โอ้ย โอ้โห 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 เออ เป็นไงพี่ชาย พี่ชาย ผมมีปืนนะพี่ชาย พี่ชาย ผมมีปืน ไอ้ กูขอโทษ อืม พี่ชาย ผมมี ผมมีขานะ กูใช้ skill ช้ามอนเหรอ กูตาย พี่ชายผมขอโทษพี่ชาย โอเค แต่ตอนนี้ผมได้ฮาคิแล้วครับ ผมได้ฮาคิละได้เวลาซื้อฮาคิ ชึบ ให้ให้ให้เดากดตัว J เพื่อเปิด อ่า อ่า รู้ไหมทำไมถึงผมรู้ เพราะว่า Blox Fruits มันก็กดตัว J เกมนี้มันก็เหมือน Blox Fruits นะครับ เลยผมรู้ว่ามันต้องกดตัว J ผมเสียดายคือ ผลเบสอ่ะ มันไม่มี เอ็ม วัน นะครับผม คือผมอยากให้มีผลผลอะผลแต่ละผลมี เอ็ม วัน มาก มันจะได้สะดวกต่อการฟาร์มอ่ะเนาะเนี่ยจะได้กด เอ็ม วัน กดตีง่ายๆ เหมือนพวกหมัด ใต้การต่อสู้อะไรเงี้ยเออแต่ผลไม่มี เอ็ม วัน นะครับ ผลปีศาจไม่มี เอ็ม วัน เสียดายมาก โอเคครับ ตอนนี้ผลเลเวลประมาณ สามร้อย แล้ว ได้เวลาลองไปดูหน้าบอสกัน เราเราไปดูหน้าบอสกันสักครั้งครับ ครับผม ลองไปดูหน้าบอสกัน ราชาน้ำแข็งอ่ะ ผมอยากรู้ว่าราชาน้ำแข็งหน้าตาจะเป็นยังไง ฮัลโหล ฮัลโหล what's up bro ไม่เจอครับ โอเค เอาเป็นว่าถ้างั้นสำหรับคลิปนี้ ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผม ถ้างั้นผมขอเป็นราชาแทนแทนมันแล้วกัน อืม นี่ดูหน้าก่อนก็จบเฮียน่ากลัว เฮ้ย ไม่ดูดีกว่า มองไม่เห็น โอเค โอเค ถ้างั้นสำหรับคลิปนี้จบไว้เพียงเท่านี้ ถ้างั้นผมไปละบาย